สวัสดีครับ ปิงครับ
สวัสดีค่ะ น้องอลิสค่ะ
จากร้าน PUEAN Store นะครับ ชั้น สี่ ตลาดนัดกรีนวินเทจครับ ครับคอนเซ็ปต์ของร้านเพื่อนนะครับ ด้วยความที่อย่างทุกคนเข้าใจความหมายครับว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับคำว่าเพื่อนเนี่ยก็คือมิตรภาพนะครับ เราก็เปรียบเสมือนว่าร้านนี้ครับเราอยากเลือกปิงกับอลิสเนี่ยก็อยากเลือกสิ่งดีๆให้กับลูกค้าลูกค้าก็เสมือนเพื่อนของเรานะครับ เราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนของเราครับ ก็เลยเกิดเป็น PUEAN Store ขึ้นมาครับผม สินค้าในร้านเพื่อนนะครับ ก็จะมีหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของคุณผู้ชายเอง หรือว่าจะเป็น
เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงเองนะคะ
ชายรวมถึง accessory ต่างๆนะครับ ที่จะสามารถตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมากับเพื่อนนะครับ มากับคู่รักมากับแฟนทุกอย่างเนี่ยก็คือสามารถจบได้ที่ร้าน PUEAN Store ครับ เทรนด์การแต่งตัวของการเป็น street fashion street style นะครับ
ใช่ ค่ะ
มันยังคงอยู่นะครับไม่เคยหายไปไหนจากแฟชั่นนะครับคำนี้ยังคงอยู่เราก็เลยคิดว่าคอนเซปต์การแต่งตัวของร้าน PUEAN Store นะครับจะเป็นแบบ playful สนุกสนุกเป็นการนำเอา street fashion street style เนี่ยครับก็จะต้องสนุกกับการ mix and match อย่างเงี้ยครับมาให้ลูกค้าเนี่ยได้สนุกกับการแต่งตัวยิ่งขึ้นครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเอ่อเหมือนนำเสนอมุมมองของ Street Fashion นะครับว่าเอ้ย Street Fashion จุดเด่นมันคืออะไรความสนุกมันคืออะไรนะครับ อย่างตัวโค้ทตัวเนี้ยครับตัวนี้เป็นของเวียดมองนะครับ ก็จะเห็นมีความเป็นเป็นตัวโค้ทเนี่ยที่ค่อนข้างมีความ street กึ่งกึ่งทางการนิดนึงนะครับ แต่ทีเนี้ยสไตล์ของผู้ชายที่เป็นแบบว่าเป็น preppy นะครับกับเชิ้ตตัว pinstripe เนี่ยมันจะ match กันออกมาแล้วเป็นยังไงให้แจ็คเก็ตโค้ทตัวเนี้ยครับออกมาในลุคที่เป็น street style ยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เลือกเน็กไทนะครับที่มีความเป็นลายทางเป็น pinstripe เนี่ยครับเป็นตัวเป็นตัวแทนของความเป็นแบบอารมณ์สไตล์ banker นะครับ ถ้าเกิดเห็นจากลายเสื้อเชิ้ตนะครับ มันก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากเสื้อเชิ้ตของเหล่าหนุ่มแบงค์นะครับในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เนี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มตัวเน็กไทตัวนี้เข้าไปเพื่อเพิ่ม element ให้กับลุคนี้นะครับ
แล้วลุคนี้ผู้หญิงจะสามารถใส่ได้ไหมคะ
ใส่ได้ครับ เทคนิคคือเราอาจจะเลือกเชิ้ตที่ให้ sizing นะครับ ดูมีความเป็น oversize ขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ลุคอะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองให้น้องอลิสนะครับ คลุม เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราลองแค่เปลี่ยนแว่นนะครับ เป็นแว่นที่มีความ stylish มากยิ่งขึ้นนะครับ จากแว่นสายตาที่ดูเป็นทรงแบบว่าค่อนข้างเป็น business look กันนะครับ แล้วเราอาจจะลองเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นแว่นที่เพื่อเพิ่มการ styling และเพิ่ม accessory ห้อยคอนะครับ เป็น Celine Vintage ใบนี้เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นลุค street fashion อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็สามารถใส่ได้ ครับผม
ฝากพี่ๆนะคะ น้องๆ และเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร้าน PUEAN.STORES นะคะ
ที่ชั้น สี่ ตลาดนัด Green Vintage นะครับ ก็แวะเวียนไปมาช้อปปิ้งกันได้ทุก weekend นะครับ อัปเดตลุคแฟชั่นสนุกสนุกกันได้ที่ร้าน PUEAN.STORES นะครับ
แล้วก็ฝากทั้งพี่ๆทั้งเสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าผู้หญิง แล้วก็เหล่า แอล จี บี ที คิว นะคะ แวะเวียนมาเที่ยวที่ PUEAN.STORES ได้ค่ะ เพราะเรามีสินค้าทุกประเภทนะคะ ทุกวัยค่ะ